สวัสดีครับกับผม KeandeeProgame นะครับผมวันนี้นะเราอยู่กับเกม Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า King Piece กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งเป็น EP เท่าไหร่ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับผมซึ่งวันนี้นะต้องมีคนถามได้เลยเว้ยทำไมทุกคลิปเนี่ยต้องเห็นแบบว่าคลิปเวลามีคนมาร่วมเนี่ยต้องเป็นคนที่ไม่รู้จักพวกวิเตอร์หายไปไหนนะครับพวกวิเตอร์เขาไม่อยาก วิเตอร์เขาไม่ค่อยว่างกันนะครับผมซึ่ง พวกชายนิรนามบางคนก็จะเป็นพวกแฟนคลับ หรือว่าจะเป็นพวกคนที่รู้จักกันผ่านเกมนะครับเช่นคนจากคลิปเก่าที่เราไปสุ่มผลกันนะซึ่ง
มิสเตอร์เขาขี้เกียจครับ มิสเตอร์เขาขี้เกียจ
เปล่าเขาแค่ ไม่สนใจผู้ชายคนอื่นอยู่อย่าไปสนใจนะครับ พวกมิสเตอร์เขาชอบผู้ชายเลยครับ หยอกเล่นครับ โอเคซึ่ง
คุณก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
วันนี้ครับเราก็มีแขกรับเชิญหนึ่งคนนั่นก็คือชายนิรนาม2นั่นเองนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อย่างแรกเราต้องเลิกแฮร์รี่กันก่อน ไม่ต้องหรอกความจริงอ่ะผมหยอกเล่น ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมารีวิวคาราเต้มนุษย์เงือกที่ผมเคยบอกไว้นะครับซึ่งผมเนี่ยไม่ได้อัพ stat melee หลักผมอัพ stat melee ไม่หลักนะครับ ก็เลยอาจจะเบาไปหน่อยนะครับผม ท่าแรกครับผมใช้ค่าหมัดศูนย์นะครับผมชื่อท่าว่าอะไรครับ ท่า Z ครับ
อะไรครับ
ท่า Z ชื่อท่าว่าอะไร
ค่าแซ่นะครับ
ครับ
อะไรนะ Arctic Combat ครับ
โอเค น่าจะพอได้มั้งนี่ครับคือว่าบอกก่อนเวลาตอนต่อยแบบเตะต่อยเตะต่อยอย่างนี้นะครับทุกคน ซึ่งมันเท่เลยใช่ไหม
เท่เท่
ท่าแรกครับผมใช้ท่า Z ครับ melee ศูนย์นะครับ นี่เหมือนฝนสะเทือนเลยอ่ะดูดิ
เอ้า อ๋อ
แล้วก็บึ้มออกไปครับเป็นแบบว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบมุมไกลนะอีกรอบนึงครับท่า Z นะครับผม มุมไกลนะดูนะบึ้มมันจะไปได้ไกลนิดหน่อยนะครับท่าที่สองครับผมใช้ ค่า melee 150นะครับผมเป็นท่า X นะครับชื่อท่าว่าอะไรครับ
Water Bullet ครับ
โอเคมันเป็นการโจมตีแบบเป็นกระสุนจิ้วจิ้วนะครับทุกคน นี่ครับจะทำมือแบบผลสะเทือนนะครับ
เออ
แล้วก็ต้องนั่งยองด้วยนะครับทุกคนต้องลองดูนะครับมันจะนั่งยองนะครับ ใช่ไหมเหมือนเรายืนยองๆใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ เนี่ยตอนนี้จะปกติก่อนปิ๊ก ท่าที่สามนะครับผมใช้
นั่งที่นั่งที่
melee 500นะครับผมเป็นตัว C ครับชื่อท่าว่าอะไรครับ
Arctic Beam ครับ
Arctic Beam นะครับผมซึ่งมันจะเป็นการปล่อยออกไปแบบนี้นะครับซึ่งมันเป็นแบบคลื่นน้ำใหญ่ๆนะทุกคนให้ดูแบบชัดๆนะครับ ท่าสุดท้ายครับผม
ดราก้อนบอล
ใช้ค่า melee 1,000นะครับผมชื่อท่าว่าอะไรครับ
เออ มันไม่เห็นครับ ปุ่มกระโดดมันบังครับ มันไม่เห็น
Water Water อะไรครับ
Generation ครับ
เป็นท่า V นะครับผมดูนะครับนี่มันเท่มากนะ เหมือนแบบว่าเรายกขาขึ้นนะครับแล้วเราก็กดปึ้มมันจะเป็นการกระทืบเท้าแล้วก็จัดการวงโดยกว้างลองดูอีกรอบนึงครับ
เจ็ด
นี่ สวยมากนะครับเราจะมาลองย้อนดูใหม่ครับท่า Z นะครับผม ท่า X ท่า C นี่เป็นแบบน้ำแบบสวยมากเลยนะแล้วก็ท่า V นะครับ โอเคนี่เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมคือว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมน่าจะถ้าไม่ตีออสก็น่าจะแบบว่ามาพยายามหาดาบบิ๊กมัมของผมอยู่เรื่อยนะครับผมอะไรตุกติกเหรอตุกติกตุกติก
อะไร
ตุกติก โอเคครับวันนี้นะผมก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง KeandeeProgame แล้วไปถึง150 Subscribe ด้วยกันนะครับผม
อะไรกันครับเนี่ย คุณจะบีบหัวใจผมทำไม
บ๊ายบายสวัสดีครับ